สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันนะคะ วิธีรักษาตัวเองเยียวยาตัวเองในอีกรูปแบบนึงเยียวยากันตั้งแต่ระดับพลังงานเลยค่ะ คือต้องบอกว่าหลังๆที่แดงคุยกับคนไข้เนี่ยหลายๆคนทุกวันนี้ป่วยด้วยความคิดกังวลความเครียดเนี่ยค่อนข้างเยอะมาเป็นตัว kick off จุดแรกเลย แล้วก็เป็นโรคอื่นๆ แล้วเวลาที่ฮอร์โมนแห่งความเครียดมันหลั่งออกมาเรื่อยๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้น หัวใจเต้นเร็วขึ้น ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น เพื่อที่จะให้เราแบบสู้ไง มีแรงสู้กับปัญหาอะไรเงี้ย แล้วพอน้ำตาลสูง หัวใจเต้นบ่อยๆ เข้าเกิดอะไรขึ้น ภูมิคุ้มกันมันจะตกค่ะ ไฟเสื่อมอะไฟในร่างกายเรามันทำงานจนแบบเยอะเกินไปอยู่ในระดับแบบไม่เคยหลีมาเลยอะสุดท้ายมันเสื่อม เราจะป่วยง่ายนะคะ แล้วก็ป่วยวนเวียนอยู่แบบนั้น เพราะฉะนั้นแดงคิดแบบนี้ค่ะ สมองมันคิดได้ทีละเรื่องค่ะ แต่เผอิญมันอยู่กับความกังวล ความเครียด ความอะไรไม่รู้ที่มันไม่ได้เบิกบานเลยอะไม่เคยแทนที่เลย เพราะฉะนั้นมารักษาตัวเองด้วยการแทนที่ความคิดตรงนี้ เพื่อจะได้ให้ฮอร์โมนแห่งความเบิกบานเนี่ยมันหลั่งออกมาแทนที่ฮอร์โมนแห่งความเครียดบ้าง คุณจะสามารถยกระดับพลังงานขึ้นมา แล้วระดับพลังงานตรงนี้แหละจะช่วยให้คุณภาพชีวิตคุณดีขึ้น เพราะฉะนั้นมาเริ่มตรงนี้ก่อนเลย เราจะเปลี่ยนตรงนี้ยังไง มันมีฮอร์โมนอยู่ 4 ตัวค่ะ ที่เกี่ยวกับความสุขความเบิกบาน เอามันมาแทนที่ฮอร์โมนความเครียดค่ะ เราต้องรู้เท่านั้นเองว่ามันหลั่งออกมาตอนไหน กิจกรรมอะไรที่ช่วยกระตุ้นให้ฮอร์โมน 4 ตัวนี้หลั่งออกมาเป็นประจำเรื่อยๆนะคะ มาดูกันเลย จำง่ายๆนะคะ โดซี่ค่ะ DOSE ตัวแรกค่ะ โดพามีน ตัวที่ 2 O ก็คือออกซิโทซิน 3S เซโรโทนิน แล้วก็ตัวสุดท้าย E เอนโดรฟินค่ะ ฮอร์โมนตัวแรกโดพามีน มันจะเป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาเวลาที่เรารู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้รับรางวัลอะไรเล็กๆน้อยๆ เป็นฮอร์โมนที่เกิดจากความปลื้มปริ่มจากการที่เราแบบเอ้ยเราได้รางวัลตรงนี้อย่างเงี้ย เคยรู้สึกไหมคะ แดงอาจจะชอบเอา ไอโดพามีนเนี้ยไปผูกกับกิจกรรมที่บางทีต้องทำอะนะ แต่น่าเบื่อ แล้วมันจะได้ไปทั้งคู่เลย เช่น สมมติต้องทำงานอะไรก็ได้ที่แบบ หรือออกกำลังกายก็ได้ต้องตื่นมาออกตอนเช้า คือรู้ว่ามันดีแต่ขี้เกียจมากๆเลยอะ แต่ก็จะไปผูกเอาไว้กับ เฮ้ย ถ้าเกิดออกกำลังกายเสร็จนะ จะแบบ กินกาแฟ หรือว่าแบบกินขนม หรือว่าเวลาทำงานอะไรเหนื่อยๆเสร็จอย่างเงี้ย เอ้ย เราจะไปนอนนะ หรือเราจะไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศ แดงจะไปผูกกันไว้ค่ะ แล้วพอเราทำงานเสร็จหนึ่งเราได้งาน เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เราได้แบบแรงขับเคลื่อนดีๆ พอทำเสร็จเราให้รางวัลตัวเองด้วย คุณลองคิดดูว่ากิจกรรมอะไรที่คุณสามารถพัฒนาตัวเองด้วย ไม่ได้อยากทำหรอกแต่มันดีกับตัวเองในระยะยาวอ่ะ คุณเซตเอาไว้เลย แล้วคุณเอารางวัลไปผูกให้รางวัลตัวเองบ่อยๆ หลังจากเราทำอะไรสำเร็จค่ะ ตรงนี้จะทำให้โดพามีนมันหลั่งออกมาเรื่อยๆ คนที่เริ่มมีอายุเราก็เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นวัยเกษียณอย่างเงี้ยค่ะ ได้มีคนไข้หลายคนเนาะ เริ่มแบบคือมีทั้งเงินมีทั้งเวลาแต่มันชีวิตเริ่มซ้ำซากจำเจคือสบายเกินไป แดงแนะนำนะคะ ตอนที่เราหนุ่มสาวเนี่ยบางทีเราไม่มีเวลาไม่มีเงินนี่เนาะ แต่ตอนนี้เรามีทุกอย่างเลยอะ ทำไมเราไม่เอาเวลาเนี้ยไปทำกิจกรรมที่มันเฮ้ยสนุก ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้พบเจอผู้คน แล้วโดพามีนมันจะหลั่งออกมาค่ะ ทำให้ความซ้ำซากจำเจที่มันทำให้ความเครียดมาเยือนความวิตกกังวลคือเวลาเยอะไง ให้ฮอร์โมนมันไม่ดีมันจะหลั่งออกมาเพราะเราว่างนี่แหละแต่พอเรามาหากิจกรรมทำท้าทายนิดๆโดพามีนออกมาเรื่อยๆทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นฮอร์โมนตัวที่2ค่ะออกซิโทซินค่ะเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ความผูกพันเวลาที่เรามีความสัมพันธ์ความผูกพันที่ดีกับใครบางคนเนี่ยฮอร์โมนตัวนี้จะหลั่งออกมาแล้วมันจะยกระดับพลังงานของเราคนที่ป่วยนะคะบางทีจะแบบว่าเรื่องยิ้มให้คนอื่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยวันๆหนึ่งเครียดอยู่แต่กับโลกของตัวเองวิตกกังวลวนอยู่ในอ่างเดิมๆความสัมพันธ์ความผูกพันเขาเนี่ยไม่ได้สร้างและฮอร์โมนแห่งดีๆพวกนี้มันจะหลั่งออกมาได้ยังไงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะลองหากิจกรรมที่กระตุ้นออกซิโทซินมีอะไรบ้าง กอดกับคนที่เรารักค่ะแดงคนนึงแดงกอดแม่ทุกวันเวลาเหนื่อยๆเวลาแบบโอ้โหมาเหนื่อยมากเลยเนี่ยเข้าไปกอดเนี่ยโอ้โหเหมือนแบบว่าคลื่นพลังดีๆเนี่ยมันหลั่งออกมาแบบดีมากๆเลยนะคะหรือว่าบางคนมีสัตว์เลี้ยงอ่ะเล่นกับสัตว์เลี้ยงนะคะหรือว่าบางคนอาจเป็นคุณแม่เนาะทำกับข้าวให้คนในบ้านทำอาหารให้คนที่เรารักคนที่เรารักกินแล้วเฮ้ยมีความสุขอ่ะทำให้เรามีความสุขไปด้วยนะคะแสดงความรักในรูปแบบต่างๆเป็นการทำให้ฮอร์โมนออกซิโทซินหลั่งออกมาหรือเป็นการชื่นชมในออฟฟิศก็ได้นะชื่นชมลูกน้องชื่นชมเพื่อนร่วมงานชมกันไปชมกันมากิจกรรม Give and Take อะค่ะทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันดีความผูกพันได้เกิดการถักทอและฮอร์โมนตัวเนี้ยจะหลั่งออกมาได้ดียิ่งขึ้นค่ะตัวที่3ค่ะฮอร์โมนเซโรโทนินค่ะเป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาเวลาที่เรารู้สึกสงบค่ะมั่นคงนะคะฮอร์โมนตัวนี้ได้อยากแนะนำให้กับคนที่มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะดิ่งง่ายหรือว่าเป็น panic วิตกกังวลเยอะๆซึมเศร้าอย่างเงี้ยค่ะลองหากิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนเซโรโทนินออกมา ฮอร์โมนเซโรโทนินถ้าหลั่งออกมาดีคุณจะหลับได้ดีขึ้นด้วยนะคะเช่นกิจกรรมอะไรบ้างกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจค่ะแต่ให้กว้างๆแบบนี้เลยนะกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจอะไรก็ได้บางคนนั่งสมาธิแล้วสบายใจสงบนั่งค่ะหรือบางคนทำกิจกรรมเช่นออกไปเดินนะคะท่ามกลางแดดอ่อนๆตอนเช้าออกไปเจอพระอาทิตย์นะคะออกกำลังกายแบบ cardio ออกกำลังกายเสร็จแล้วแบบสบายใจฟังเพลงที่สนุกแล้วสบายใจคุณทำค่ะทำกิจกรรมเหล่านี้บ่อยๆมันจะไม่ได้มีที่ให้ความคิดความเครียดมันเข้ามาเดิมไม่มีกิจกรรมอะไรที่แทนที่ความคิดความเครียดเลยก็เลยคิดอยู่แต่เรื่องเดิมๆนะคะแต่ถ้าเราแทนที่อารมณ์แห่งความเครียดด้วยอารมณ์ที่มันรู้สึกสบายฮอร์โมนแห่งความเครียดมันก็จะไม่มีที่อยู่แล้วค่ะเราก็จะยกระดับพลังงานของเราขึ้นได้ค่ะฮอร์โมนตัวสุดท้ายค่ะอยากแนะนำให้คนที่ชอบมีอาการปวดตามจุดต่างๆนะคะปวดไมเกรนปวดตามข้อนี้ทำกิจกรรมที่กระตุ้นให้ฮอร์โมนตัวนี้หลั่งออกมาบ่อยๆทุกวันค่ะฮอร์โมนตัวนี้มันเป็นยาแก้ปวดตามธรรมชาติดีๆนี่เองบางคนจะเรียกว่าเป็นมอร์ฟีนในสมองเลยนะคะมันจะหลั่งออกมาเวลาที่เรามีความสุขค่ะเพราะฉะนั้นความสุขของแต่ละคนนะไม่เหมือนกันหาให้เจอว่าความสุขที่แท้จริงของเราอะคืออะไรแล้วทำบ่อยๆค่ะบางคนไม่เคยรู้เลยว่าความสุขที่แท้จริงของตัวเองในชีวิตคืออะไรตื่นมาก็ทำทุกอย่าง auto เหมือนเดิมทุกวันนะคะทำอะไรเพื่อคนอื่นก็ทำอยู่แบบนั้นทุกวันโดยที่ไม่ได้มาถามตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆความสุขที่หล่อเลี้ยงฉันนะทุกวันน่ะคืออะไรลองนิ่งๆค่ะไม่ต้องทำตามกระแสสังคมไม่ต้องฟังคลิปเยอะว่าเฮ้ยคนที่สำเร็จคนที่มีความสุขต้องทำแบบนี้ กลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเองค่ะ อยู่ในที่ที่เรามีความสุขทำกิจกรรมที่สร้างเสียงหัวเราะ สร้างความเบิกบาน ดูอะไร comedy ก็ได้เป็นการผ่อนคลาย แล้วหาความสุขของตัวเองให้เจอ ทำสิ่งนั้นบ่อยๆ คุณจะสามารถแทนที่ฮอร์โมนความเครียดด้วยฮอร์โมนแห่งความสุข แล้วอาการปวด อาการไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวจะค่อยๆดีขึ้นเองโดยที่แทบจะไม่ต้อง take ยาเลยค่ะ โดยสรุปนะคะ โรคต่างๆที่เกิดจากความคิดความเครียดของเราอ่ะ มันจะทำให้พลังงานในชีวิตเราอ่ะ มันอยู่ในความถี่ที่แย่มากๆเลยค่ะ แล้วสมองอ่ะมันทำงานยังไง มัน repeat ค่ะ มัน repeat สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรารับฟังมาดูมาอย่างเงี้ย มันเก็บหมดเลยนะ มันเก็บแล้วมันก็จะ repeat ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่คิดใหม่ ไม่เริ่มต้นจากตรงนี้ใหม่ เราก็จะโดน repeat ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นอนาคตเราก็จะเป็นเหมือนวันนี้แหละค่ะ เราไม่ได้กระโดดออกไปเลย แต่ถ้าเราเปลี่ยนตั้งแต่ตรงนี้ เราเปลี่ยนความคิดใหม่ ความคิดไปกระตุ้นให้สมองหลั่งฮอร์โมนที่ดีออกมา ฮอร์โมนหลั่งออกมาดี พาเราไปทำกิจกรรมที่ดี เราเบิกบานเนาะ เราจะยกระดับคลื่นพลังงานของเรา แล้ว create สร้างสรรค์อนาคตที่ดีที่เบิกบาน สุขภาวะทางกายทางใจที่ดี จากตรงนี้วันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนทำได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครบางคนที่กำลังคิดกำลังเครียดกำลังป่วยอยู่ไม่มากก็น้อยนะคะ ลองนำไปปรับใช้กันดู แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่ค่ะ เรียกลาไปก่อนหมอแดงแพทย์แผนไทย สวัสดีค่ะ